สวัสดีครับ พบกับรายการ บอก เล่า ความ ประกาศคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง เรื่องการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและการชดเชยส่วนต่างราคาตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังปี 2564/65 งวดที่ 9 ข้อ 1 ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2565 เพื่อใช้ในการชดเชยส่วนต่างตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังปี 2564/65 งวดที่ 9 สำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังกับกรมส่งเสริมการเกษตรที่มีวันที่เพาะปลูกตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2563 โดยระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 กรกฎาคม 2565 และมีระยะเวลาเก็บเกี่ยวนับจากวันที่เพาะปลูกไม่น้อยกว่า 8 เดือนแต่ไม่เกิน 12 เดือน หัวมันสำปะหลังสดเชื้อแป้ง 25% กิโลกรัมละ 3 บาท 7 สตางค์ ข้อ 2 การจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างเมื่อคำนวณส่วนต่างจากราคาเป้าหมายกับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงตามข้อ 1 แล้วราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงในครั้งนี้สูงกว่าราคาเป้าหมายกิโลกรัมละ2 บาท 50 สตางค์จึงไม่มีการจ่ายเงินส่วนต่างให้เกษตรกร ประกาศณวันที่ 26 กรกฎาคม พ.ศ. 2565 นายวัฒนศักดิ์ เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายในประธานอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง บอกเล่า ความถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยขอบคุณครับ